สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ 2025 วันนี้คิดถึงนักบุญเอลิซาเบธราชินีแห่งโปรตุเกสและก็เป็นวันศุกร์ต้นเดือนด้วยนะครับ ประวัติของท่านนักบุญเอลิซาเบธก็เป็นที่น่าสนใจก็จะมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีสรุปหัวข้อที่สำคัญสำคัญนั้น มีอะไรบ้างนะครับ นักบุญเอลิซาเบธหรือรู้จักกันในชื่อของนักบุญเอลิซาเบธแห่งโปรตุเกสเป็นราชินีของประเทศโปรตุเกส ซึ่งได้รับการยกย่องมาเป็นนักบุญในศาสนาคาทอลิกของเราเนี่ยนะครับ ประวัติของท่านนะ ท่านก็เกิดประสูติในราชวงศ์อารากอนประเทศสเปนเมื่อค.ศ. 1271 และท่านได้อภิเษกสมรสกับเจ้าดินิชแห่งโปรตุเกสนะครับเมื่ออายุยังน้อยนะครับอายุ 12 ขวบชีวิตครอบครัวแม้ว่าจะมีชีวิตสมรสประสบ ปัญหาแต่พระนางก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะราชินีและแสดงความศรัทธาความเมตตาต่อผู้อื่นการบำเพ็ญตบะหรือการภาวนานั้นพระนางเป็นที่รู้จักจากการอุทิศตนในการภาวนาการถือศีลอดอาหารและการช่วยเหลือผู้ยากไร้และการเป็นนักบุญของท่านก็หลังจากการสวรรคตของพระสวามี พระนางได้เข้าสู่คณะนักบวชและได้รับการประกาศเป็นนักบุญในเวลาต่อมาลักษณะเด่น ของท่านก็บอกว่าพระนางเป็นที่รู้จักในด้านความเมตตาความเห็นอกเห็นใจแก่ผู้ยากไร้ในด้านความศรัทธาพระนางมีความศรัทธาที่มั่นคงและปฏิบัติในศาสนกิจอย่างเคร่งครัดความอดทนพระนางสามารถอดทนต่อความทุกข์ยากและความขัดแย้งต่างๆในชีวิตได้อย่างเข้มแข็งความสำคัญและก็แบบอย่างของท่านพระนางเป็นแบบอย่างของสตรีผู้สูงศักดิ์ที่อุทิศตนเพื่อศาสนาและการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ท่านเป็นที่เคารพพระนางได้รับการยกย่องเคารพในฐานะนักบุญองค์อุปถัมภ์ของโปรตุเกสและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือครับเราจะเห็นว่าท่านนักบุญนั้นเกิดมานะครับเกิดมาและก็ได้เป็นราชินีของประเทศโปรตุเกสพอได้อภิเษกสมรสกับกษัตริย์ของโปรตุเกสท่านเป็นชาวสเปนใช่ไหมก็แต่ว่าก็ หลังจากอภิเษกสมรสแล้วพระสวามีของท่านก็สิ้นพระชนม์และท่านก็อุทิศตนของท่าน ในความเชื่อตามความรักต่อพระเป็นเจ้าด้วยความเอาใจใส่ด้วยความจริงจัง ในชีวิตของท่านนะครับดังที่ เราได้ฟังประวัติย่อๆของท่านสิ่งสำคัญที่เราสังเกตดูอันหนึ่งก็คือแม้ท่านจะเป็นราชินีนะมีศักดิ์ศรีมีความสูงส่งในยศถาบรรดาศักดิ์แต่ท่านก็ไม่ได้ติดยึดกับยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเหล่านั้นแต่ตรงกันข้ามท่านก็ใช้ความมีฐานะเป็นผู้ที่มีข้าวของเงินทองมียศศักดิ์ต่างๆเหล่านี้ช่วยเหลือ คนตกทุกข์ได้ยากคนที่ยากลำบาก ในประวัติศาสตร์เนี่ยผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือบรรดานักบุญทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นเลยแทบทุกองค์เลยนะครับสิ่งที่ทำก็คืออยู่แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนกับที่พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาพระองค์ก็มาเพื่อ คนเจ็บไข้ได้ป่วยมาเพื่อดูแลคนที่ตกทุกข์ได้ยากมาเพื่อช่วยเหลือคนที่ยากลำบากให้ได้รับความบรรเทาแล้วก็กอบกู้เขาให้พ้นจากความมืดบอดฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่ามาไถ่บาปนั่นเองนะครับ บรรดานักบุญทั้งหลายแล้วก็นักบุญที่เราฉลองวันนี้ด้วยนั่นก็คือนักบุญเอลิซาเบธแห่ง โปรตุเกสเนี่ยท่านก็เหมือนกัน ได้ทำหน้าที่ของท่านเช่นเดียวกับที่พระเยซูเจ้าทรงทำได้ ดูแลช่วยเหลือให้ความเอาใจใส่กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็หาสมาชิกหาพรรคพวกหาคนที่เป็นแนวร่วม จัด กลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อดูแล เอาใจใส่คนที่ตกทุกข์ได้ยาก ปัจจุบันก็มีนะพี่น้องปัจจุบันก็มีหน่วยงานมีองค์กรต่างๆมีสมาคมต่างๆที่ช่วยเหลือและดูแลเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ต้องทำ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือว่าเพื่อเกียรติยศเพื่อคำชมยกย่องสรรเสริญไม่ใช่แต่ทำเพราะความรักที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเราแล้วเราก็นำความรักนั้นมายังผู้อื่นด้วยชีวิตด้วยกิจการด้วยการกระทำของเราจะด้วยคำพูดด้วยวัตถุ หรือด้วยสิ่งใดก็ตามนี่คือสิ่งที่เราได้รับคำสอนมาได้รับแบบอย่างจากองค์พระเยซูเจ้าแล้วพ่อก็เชื่อว่าในทุกศาสนานะก็สอนสิ่งนี้ก็คือให้รู้จักทำบุญให้ทานให้รู้จักช่วยเหลือคนยากจนข้นแค้นให้รู้จักเอาใจใส่คนที่ยากลำบากนะแสดงออกซึ่งเมตตาจิต กับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างทุกศาสนาก็สอนอย่างนี้นะครับแต่สำหรับเราก็เพราะว่าเรามีองค์พระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างและเราก็เลียนแบบอย่างที่องค์พระเยซูเจ้าทรงกระทำในทุกๆวันในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด